จะถูกจะแพงอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อจริงๆ เมื่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวมชุดสีแดงคล้ายชุดของซันที่สวมขึ้นเวทีกับแพรวพราว ชาวเน็ตแซวเหมือนไม้แขวนเสื้อขึ้นห้างกับไม้แขวนเสื้อทุกอย่าง 20 เลย สรุปชุดไม่ได้แย่อยู่ที่คนใส่ล้วนๆ
ก็คือมันอยู่ที่ไม้แขวนเหมือนเดิมอะไรก็ช่าง บอสบิ๊กมั่นใจอยู่แล้ว
FC บอกจากตอนแรกไม่คิดอะไรมาตอนนี้เริ่มจะเชื่อแล้วว่ามีคนลอกการบ้าน มีพอยให้เอในหลายเรื่องมาก ไม่นานมานี้ก็ชุดนอนแล้วครั้งหนึ่งจนสงสัยคู่นี้เขาก็ทำงานหนักกันทั้งสองบ้านนะ แต่ก็ยังหาเวลามาใส่ใจกันได้อีก ถ้าไม่ชังกันคักๆก็คงจะปล่อยวางไม่เป็น ที่แน่ๆถือเป็นสีสันของ FC สองบ้านเห็นแล้วก็เลื่อนผ่านไม่ได้ ต้องแวะเมนแวะขิงกันตลอด อย่างประเด็นร้อนวันเกิดน้องนาริตะลูกสาวคนโต ที่แม่แพรวพราวจัดงานให้ลูกพร้อมพาขึ้นเวทีร้องเพลงสดครั้งแรก โดยมีป่าปีซันยืนให้กำลังใจข้างๆ ชาวบ้านขาเผือกก็พากันถาม ว่าแล้วบิ๊กหายไปไหนทำไมไม่เห็นพ่ออวยพรวันเกิดลูก แต่กลับโพสต์คลิปวันเกิดของน้องตนเองอย่างโกกิได้ เท่านั้นไม่พอยังถูกถามอีกว่าทำไมไม่ช่วยลูกโปรโมทเพลงทำเอาบิ๊กต้องออกมาอัดคลิปบอก เพลงใครแต่งเงินใครได้ แล้วถ้าเขาไปเชียร์เดี๋ยวก็หาว่าเขาเกาะกระแสลูกอีก ส่วนตัวไม่ชอบที่ยัดเยียดความดังให้ลูก เขาอยากให้ลูกอยู่แบบธรรมชาติมากกว่า ตอนนี้มีหน้าที่เรียนหนังสือก็เรียนหนังสือไป
แต่ลูกเราไม่ใช่แบบนั้นลูกเราคือความเป็นธรรมชาติอย่างสิ่งเขาอยากเป็นเขาให้เขาเป็นพี่น้องให้เขาเป็นคนธรรมดาซะ
ต้องบอกเลยว่าต่างคนต่างมุมมอง ใดๆคือทั้งพ่อบิ๊กและแม่แพรวพราวก็รักลูกทั้งสองดั่งแก้วตาดวงใจนี่แหละ ที่เหตุงานหนักก็เพื่ออนาคตของลูก ล่าสุดบิ๊กก็ปังไม่ไหว ถือฤกษ์ดีลงพิธีเสาเอกเสาโทบ้านพักแดนเซอร์นักร้องแห่งค่ายโตเกียวมิวสิกเรียกได้ว่าอาณาจักรค่ายเพลงของบิ๊กขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ งานรุ่งมากคำสาบานเริ่มทำงานแล้วเป็นแน่เจริญขึ้นเห็นทำเอาโลกออนไลน์จับตาดูฝั่งอดีตภรรยาว่าจะมีการสร้างอะไรใหม่ๆไหมนะ เพราะตอนนี้ค่ายของเธอก็ฮอตไม่แพ้กันเพิ่งจะเปิดตัวนางเอกคนใหม่น้องใหม่วรัญญาไปได้ไม่นาน กระแสตอบรับดีเกินคาดนอกจากจะขึ้นเวทีร้องเพลงไม่พัก เธอก็ยังขยันไลฟ์สดขายของอีกด้วย แถมการตลาดดีวางแผนจะเอาของไปขายหน้างานร้องเพลง รอให้ทุกอย่างลงตัวกว่านี้คงได้เห็นแพรวพราวเวอร์ชั่นใหม่แน่นอน แต่ชาวเน็ตก็เม้นชำบอกพักหลังแววตาชีดูเหนื่อยๆนะ ถ้าอยู่คนเดียวอาจไปได้ไกลกว่านี้เยอะ ตัดภาพไปที่อดีตสามีกันบ้าง ตอนนี้ถึงจะโสดแต่ก็คงไม่เหงาสักเท่าไหร่เพราะเพื่อนสนิทอย่างเบสคอยเติมเต็มรอยยิ้มให้กัน เป็นคู่จิ้นคู่ใจที่เคมีดีมาก พากันเฮงสุดๆ สังเกตได้จากงานไลฟ์สดคู่กันของทั้งสองที่ดูเพลินดูแล้วยิ้มหลังทำงานเสร็จก็มีแวะกินข้าวพักเหนื่อยด้วยกัน ซึ่งบิ๊กก็ดูแลเบสดีมากแกะกุ้งให้ด้วยสุภาพบุรุษไปอีกไหนใครบอกไม่แมนช็อตเบสร้องเพลงให้บิ๊กฟังก็ฟินเกินต้าน ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะส่งเสริมกันขนาดนี้ แฟนคลับลั่นคบกันเถอะค่ะ